MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องดาราจักรเจิดจรัสใน อี พี ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ มหาเสนาบดีฝานทูลฝ่าบาท มีเสียงลือกันหนาหูว่านางเอกช่วยเหลือกบฏ แต่กลับไม่ได้รับโทษใดๆ แถมยังได้กลับไปทำงานที่สำนักโหราศาสตร์อีก ฝ่าบาทโกหกที่ไม่ลงโทษ เพราะนางเป็นคนมาบอก จึงเตรียมตัวตั้งรับกบฏได้ทันเวลา มหาเสนาบดีฝานพูดเป็นใน ตอนนี้ใครๆก็คิดว่านางเป็นเด็กเส้นของฝ่าบาท เข้าไปนั่งๆนอนๆงานการไม่ทำนางเอกไปหาภาพวาดผนึกที่สะพานเหมียนซื่อ แม่ทัพเซี่ยสงสัยเหตุใดนางจึงมาอยู่ที่นี่ ทั้งที่มีพระบัญชาตามหาตัวนางกันให้วุ่น นางเอกตอบว่ามาทำภารกิจให้ฝ่าบาท ก่อนไปแม่ทัพเซี่ยเตือนนางเอก มหาเสนาบดีฝานกำลังเข้าเฝ้าฝ่าบาท และคงพูดถึงนางในทางไม่ดี ต้องระวังตัวให้มาก พอนางเอกมาถึง ฝ่าบาทแซงทำเป็นรอนางอยู่นานแล้ว แต่ไม่ได้เตรียมกันไว้ก่อน นางเอกเลยหลุดปากว่าไม่ได้มีรับสั่งให้นางเข้าเฝ้าซะหน่อย แต่พอมองตาฝ่าบาทก็รู้ทันทีว่าต้องรับมุก จึงทูลตามจริงว่าไปทำธุระที่พระราชวังใต้ตามที่ทรงมอบหมาย แต่ไม่สะดวกจะบอกรายละเอียด เพราะมหาเสนาบดีฝานอยู่ด้วย ฝ่าบาทเลยได้โอกาสไล่เขาออกไป จากนั้นก็ให้นางเอกอัปเดตผลงานทุกๆสามวัน นางเอกบ่นอุบ ปกติก็ยุ่งจะตายอยู่แล้ว ยังต้องรายงานถี่ขนาดนี้อีกถึงจะบ่นแต่สุดท้ายก็ต้องยอมทำตามรับสั่งอยู่ดี ฝ่าบาทเห็นนางเอกร้อนรนก็รู้สึกสุขใจที่ได้แกล้งนาง มหาเสนาบดีฝานอยากรู้ว่านางเอกกับฝ่าบาทมีความลับอะไรกัน นางเอกสวนหากฝ่าบาทอยากให้เขารู้ก็คงบอกไปแล้ว มหาเสนาบดีฝานจะต้องรู้ให้ได้จึงให้ลูกน้องไปสืบ ข่าวนางเอกพ้นผิดรู้ไปถึงหูจูอิง องค์หญิงใหญ่มั่นใจว่านางเอกไม่มีทางเอาแผนของตนไปบอกฝ่าบาทแน่ๆ จูอิงรู้สึกแปลกใจที่ฝ่าบาทมีความอดทนกับนางขนาดนี้ นางเอกวาดตราสัญลักษณ์ที่คาดว่าจะเป็นของเจนซือออกมา ขาดแต่เฉพาะส่วนกลาง หยุนเหวินให้นางไปตามหาแถวสะพานเหมียนซื่ออีกครั้ง นางเอกอยากจะได้ป้ายผ่านเข้าออกวังหลวงตอนนี้ซะจริงๆ ฝันผิงโดนจับแต่งงานกับคุณหนูตระกูลจัว ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจึงเดินหน้าบูดไปตามถนน ได้ยินเสียงพิณมาจากหอชมจันทร์ก็เข้าไปฟัง เมื่อเห็นว่าผู้บรรเลงคือแม่นางคนหนึ่ง ก็อดไม่ได้ที่จะเรียกนางมาคุยด้วย แม่นางถังบอก เพลงที่นางบรรเลงแต่งโดยอี้อูโย ฝานผิงอยากจะพบเขาสักครั้ง ก็พอดีอี้อูโยเดินเข้ามา จึงพูดคุยเกี่ยวกับเครื่องดนตรีและการแต่งเพลงอย่างถูกคอ นับว่าฝานผิงได้เปิดโลกทัศน์ด้านการดนตรี อี้อูโยเห็นฝานผิงชอบเพลงพิณที่แม่นางถังบรรเลงจึงให้นางเล่นให้เขาฟังอีกครั้ง มหาเสนาบดีฝานนำเงินภาษีที่เก็บได้จากแต่ละเมืองส่งเข้าคลังหลวง แต่ได้ยักยอกไว้ส่วนหนึ่ง แล้วทูลแหลกับฝ่าบาทว่าเก็บภาษีไม่ได้ตามเป้า อีกทั้งยังใช้เงินจำนวนมากไปกับการอพยพของชาวเย่เป่ย ฝ่าบาทรู้อยู่แก่ใจว่ามหาเสนาบดีฝานอมเงิน จึงด่าว่าอุตส่าห์ตั้งพวกเขาเป็นขุนนางก็เพื่อแบ่งเบาภาระที่ไหนได้ดันทำตัวเป็นภาระซะเองฝ่าบาทเรียกนางเอกมาปรึกษาเรื่องการหาเงินทุนอพยพชาวเย่เป่ย นางเอกลากมหาเสนาบดีฝานมาเกี่ยวด้วยทันที ปกติเขามีเงินทองมั่งคั่ง คาดว่าคงจะมีเงินถุงเงินถัง เก็บไว้เป็นกองทุนส่วนตัวแน่ๆ แต่จุดอ่อนของมหาเสนาบดีฝานคือฝานเจิ้งลูกชายคนเล็ก ฝ่าบาทหยิบคันธนูที่ฝานเจิ้งนำมาถวายให้นางเอกดู นางเอกหยิบหยิบจับจับก็ได้ยินเสียงบางอย่างเปิดดูก็เห็นผลึกน้ำแข็งเล็กๆอยู่ในนั้น ฝ่าบาทเรียกฝานเจิ้งมาทดสอบประสิทธิภาพของธนู โดยให้นางเอกเป็นคนยิง ปรากฏว่าแค่ยิงส่งเดชกลับเข้ากลางเป้าอย่างง่ายดาย แต่พอเอาผลึกน้ำแข็งออก ลูกธนูกลับตกแผลอยู่ตรงหน้านางเอกอธิบายว่าความร้ายกาจของธนูขึ้นอยู่กับผลึกน้ำแข็ง หากเอามันออกก็เป็นเพียงแค่ธนูธรรมดา จากนั้นก็เปิดโปงว่าฝานเจิ้งใช้งบหลวงลงทุนไปกับธนู แต่ผลลัพธ์ที่ได้แสนจะธรรมดา นับว่าเป็นความเหลวไหลสิ้นดี ฝานเจิ้งไม่ยอมรับ บอกตัวเองถูกใส่ร้าย แต่พอนางเอกท้าให้เปิดบัญชีตรวจสอบก็จนปัญญา จึงได้แต่คุกเข่าขอฝ่าบาทให้อภัยมหาเสนาบดีฝานเข้าเฝ้าฝ่าบาทเพื่อสารภาพผิดและขอความเมตตาแทนลูกชาย ฝ่าบาทสั่งสอนว่าฝานเจิ้งอยู่บ้านคงจะกินไม่อิ่ม ถึงได้มาหาเงินใช้ที่วังหลวง ในเมื่อมหาเสนาบดีฝานยอมรับโทษ ก็ขอให้นำเงินส่วนตัวของเขามาใช้สมทบทุนในการย้ายชาวเย่เป่ยไปที่เย่โจวแทนเงินจากคลังหลวงก็แล้วกัน มหาเสนาบดีฝานกลับถึงบ้านก็ถีบลูกชายไปหนึ่งทีโทษฐานทำให้เสียเงินโดยใช่เรื่อง ฝานเจิ้งรู้ว่าตัวเองไม่ต้องรับโทษก็ดีดาดีใจใหญ่ ยิ่งทำให้มหาเสนาบดีฝานเจ็บใจที่มีลูกชายล้างผลาญแบบนี้ นางเอกมาทวงรางวัลกับฝ่าบาทที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องคลังหลวง เป็นตราผ่านเข้าออกวังหลวง ฝ่าบาทถามปกตินางก็เข้าเข้าออกออกวังหลวงอยู่แล้ว จะเอาตราผ่านเข้าออกไปอีกทำไม นางเอกกล่าวว่าต้องการจะเข้าไปทุกพื้นที่ของราชวัง ไม่เพียงแค่ที่พระราชวังเหนือเท่านั้น จึงโดนฝ่าบาทตำหนิที่บังอาจอยากได้สิทธิ์เข้าออกวังหลวงทัดเทียมกับพระองค์ นางเอกโอดครวญมีเวลาแค่สามเดือนที่ต้องค้นหาเจินซือ นางต้องใช้สมองคิดหาวิธีทุกวัน จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ฝ่าบาทไม่รอให้บ่นจบก็ไล่ให้นางออกไป องค์หญิงใหญ่กับจูอิงมาถึงค่ายชาวเย่เป่ย พอดีกับราชโองการจากฝ่าบาท ประกาศแต่งตั้งองค์หญิงใหญ่เป็นองค์หญิงชิงเหิงแห่งต้าเฉา และมอบสมรสพระราชทานให้จูอิงกับนางแต่งงานกัน ช่วยสร้างเมืองเย่โจวให้เจริญรุ่งเรือง ชาวเย่เป่ยคิดว่าองค์หญิงใหญ่ทรยศ จึงไม่ต้องการฟังคำของนางอีกต่อไป อีอูโยรู้ว่าคืนนี้พระจันทร์เต็มดวง สนมเทียนจะต้องได้รับความเจ็บปวดจากพิษจันทรากัดกร่อน และนางก็ไม่มียาถอนพิษ เฮ่อจิงกล่าวว่านางเป็นคนเผ่าเฮ่อเสีย แต่กลับทรยศอี้อูโยผู้เป็นนายเก่า ก็สมควรตายแล้ว แม่นางถังที่แอบฟังอยู่ด้านนอก จึงคิดว่าอี้อูโยอาจจะเป็นองค์ชายสี่แห่งเผ่าวิหกก็เป็นได้ คืนนี้พระจันทร์เต็มดวง สนมทุกคนต่างอวยพรวันเกิดให้สนมเทียน รวมถึงนางเอก ฝ่าบาทเห็นนานทีวังหลังจะคลื้นเคลง ก็นึกคลึ้มใจจะตบรางวัลให้นางเอก นางเอกสังเกตเห็นสนมเทียนรอฝ่าบาทมาร่วมงาน แต่พระองค์ยังไม่มา จึงไปขอดื่มให้นางสักจอก ทันใดนั้นสนมเทียนก็เป็นลมหมดสติ ฝ่าบาทสั่งให้เรียกองครักษ์ลับเฟิงยินมาคอยป้องกันความปลอดภัย หากสนมเทียนเกิดคลุ้มคลั่งจนสกัดไว้ไม่อยู่ สนมเทียนเมื่อฟื้นขึ้นก็อาละวาด ล่ำร้องว่าจะไม่ยอมทรยศฝ่าบาท นางเอกคว้าปิ่นปักผมของนางมาจิ้มที่นิ้ว เพื่อให้เลือดไหล สนมเทียนจึงสงบลง เฟิงยินมารายงานว่าไม่ได้ลงมือตามคำสั่ง เพราะสนมเทียนมีอาการสงบ ฝ่าบาทจึงให้ตามหาคนเผ่าเฮ่อเสีย เพื่อจะหาวิธีรักษาอาการของสนมเทียนต่อไป สนมเทียนรู้ว่านางเอกเป็นคนช่วยเหลือ ก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง ว่าเป็นคนเผ่าเฮ่อเสียที่ได้สวามิภักดิ์เข้ากับฝ่าบาท จึงต้องพบกับความเจ็บปวด จากพิษจันทรากัดกร่อนอย่างที่เห็น แต่นางก็ไม่เสียใจ หวังแค่ได้ตายอย่างสงบ ไม่ต้องการให้ฝ่าบาทเห็นสภาพเจ็บปวดทุรนทุราย ฝ่าบาทมอบรางวัลให้นางเอกเป็นตราผ่านเข้าออกวังหลวง นิ่งหยุนบอกตรานี้ใช่ว่าใครก็มีได้ กว่าสนมเทียนจะได้ก็อยู่รับใช้ฝ่าบาทเป็นเวลาถึงเจ็ดปี ดังนั้นขอให้เก็บรักษาให้ดี นางเอกดีใจไม่นึกว่าฝ่าบาทจะดีกับนางเป็นพิเศษยิ่งกว่าใครทั้งหมด อีอูโยได้รับห่อฉงหวา อันเป็นสัญลักษณ์เพื่อรวบรวมเผ่าวิหกเป็นหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังหาหินดวงดาวที่ช่วยเพิ่มอานุภาพของอาวุธให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไม่พบ แม้ว่าหอกฉงหวาจะยังใช้ไม่ได้ แต่ก็จะหาวิธีรวบรวมเผ่าวิหกที่กระจัดกระจายกันอยู่ด้วยวิธีอื่น ครบสามวันนางเอกเข้ามารายงานความคืบหน้ากับฝ่าบาท เฟิงยินเห็นว่านางเอกรักษาอาการเจ็บปวดของสนมเทียนได้ ก็คิดว่านางรู้จักกับคนเผ่าวิหก แต่นางปฏิเสธที่สามารถรักษาอาการสนมเทียนได้ เพราะเคยเรียนวิชาแพทย์มาบ้าง ตอนที่อยู่เย่เป่ย ฝ่าบาทถามถึงบุรุษเผ่าวิหกที่มาช่วยองค์หญิงลุยคราวก่อน นางเอกไม่อาจบอกความจริงว่ารู้จักกับอี้อูโย จึงแทรกตอบว่าไม่รู้ อาจจะเป็นคนรักขององค์หญิงลุยก็เป็นได้ แม้นางจะเป็นเพื่อนสนิท แต่ก็ไม่ได้รู้ความลับขององค์หญิงทุกเรื่อง ฝ่าบาทแซงพูดถึงอี้อูโยว่าอาจจะเป็นองค์ชายสี่แห่งเผ่าวิหก นามว่าอี้ลี่คง จู่ๆนางเอกก็ขอตัวกลับ อ้างว่าไม่สบาย มีพิรุธจนฝ่าบาทสงสัย จากนั้นก็รับสั่งให้เฟิงยินไปตามหาเผ่าเฮ่อเสียที่หนิงโจว ขณะเดียวกันก็ให้คนติดตามนางเอกเพื่อดูแลความปลอดภัย ค่ำวันหนึ่ง นางเอกไปที่สะพานเหมียนซื่อ เพื่อหาว่าศูนย์กลางของผนึกอยู่ที่ไหน บังเอิญเห็นแสงเรืองรองจากใต้น้ำจึงโดดลงไปดู องครักษ์ไม่รู้รีบโดดตามลงไป นางเอกดำจนเจอผนึกก็ขึ้นมาจากน้ำ ฝ่าบาทเสด็จมาถึงตรัสถามด้วยความสงสัยว่าลงไปทำอะไร นางเอกโกหกว่าไปหาสมุนไพรเพื่อช่วยรักษาอาการของสนมเทียน นางเอกกลับมาถามหยุนเหวินเรื่องตาผนึกว่าอยู่ใต้น้ำและเปล่งแสงสีฟ้าออกมาใช่หรือไม่ แต่หยุนเหวินไม่ยอมบอกให้นางไปค้นหาคำตอบด้วยตนเอง ชาวเย่เป่ยประท้วงไม่ยอมย้ายไปเย่โจว องค์หญิงใหญ่เกลี้ยกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่ยอมฟัง จึงยกแหวนในมือที่เป็นของอ๋องชีไห่ขึ้นมากล่าว แม้ต้าเฉาจะให้บรรดาศักดิ์นางเป็นองค์หญิงชิงเหิง แต่รากเหง้าเผ่าพันธุ์ของนางก็คือชาวเย่เป่ย จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ เล่าต่อกันมาว่า แท้จริงแล้วชาวเย่เป่ยอพยพลี้ภัยสงครามจากเหลียวหยาง เย่เป่ยที่พวกเรายึดถือ ที่จริงแล้วไม่ใช่แผ่นดิน แต่คือคน ที่ใดมีชาวเย่เป่ย ที่นั่นก็คือเย่เป่ยที่แท้จริง ชาวบ้านฟังแล้วก็คล้อยตาม จึงยอมเก็บข้าวของออกเดินทางไปเย่โจวนางเอกคิดว่าจะต้องหาวัตถุดิบมาผสมเป็นผงวิเศษ เพื่อโปรยหาตราผนึกให้เรืองแสงออกมา จากตำราที่อ่านได้ นางพยายามถามหยุนเหวินเพื่อ confirm ว่าวิธีนี้ใช้ได้หรือไม่ แต่หยุนเหวินก็ไม่ยอมตอบ ต้วนมู่เหยียนมาบอกนางเอกว่าสำนักโหราศาสตร์จะหยุดสามวัน เพื่อเตรียมงานฉลองวันพระราชสมภพของฝ่าบาท จะมีการประดับประดาโคมไฟทั่วทั้งเมือง และหยุดเพิ่มอีกสองวันรวมเป็นห้านางเอกเลยใช้โอกาสนี้ออกจากวัง ไปหาซื้อวัสดุทำยาวิเศษ ทำลายผนึก พอรู้ว่ามีคนสะกดรอย ก็ทำทีเป็นเข้าร้านโน้นออกร้านนี้ ซื้อของเต็มไม้เต็มมือ แล้วไปพบอี้อูโยที่หอชมจันทร์ นางเอกบอกอี้อูโยเรื่องที่สนมเทียนบาดเจ็บ อี้อูโยอธิบายว่านางเป็นคนเฮ่อเสีย หากทรยศต่อนายเก่าก็จะทรมานเพราะพิษร้าย แม่นางถังขึ้นไปแอบฟังว่าคุยอะไรกัน อี้อูโยสารภาพที่จริงแล้วชื่ออี้อูโยไม่ใช่ชื่อที่แท้จริงของเขา ตอนนี้เขาก็ไม่ต่างจากนางเอกที่ถูกเนรเทศมาจากบ้านเกิด นางเอกไม่สนใจว่าจะชื่ออะไร รู้แค่ว่าเขากับองค์หญิงลุยคือเพื่อนที่ดีที่สุดของนางก็พอ จากนั้นก็ขอตัวกลับ เพราะกลัวคนที่ตามมาจะสงสัย แม่นางถังมั่นใจว่าอี้อูโยก็คือองค์ชายสี่แห่งเผ่าวิหกนั่นเอง นางเอกขอให้องครักษ์ช่วยถือของกลับมาด้วย เล่นเอาสองคนถึงกับหมดแรง ฝ่าบาทตรัสว่าหากนางออกไปช้อปปิ้งอีกก็ตามไปช่วยนางถือของด้วยก็แล้วกัน นางเอกนำวัสดุที่ซื้อมาบดเป็นผง เพื่อนำไปหาตราผนึกที่สะพานเหมียนซื่อ เฟิงยินรายงาน นางเอกชอบไปที่สะพานเหมียนซื่อเป็นประจำ ฝ่าบาทเลยเสด็จไปดู นางเอกรีบเอาตลับใส่ผงวิเศษแอบด้านหลัง แต่ก็ไม่รอดพ้นสายพระเนตรของฝ่าบาทไปได้ จึงคว้ามาถามว่าคืออะไร แต่นางไม่ตอบจึงจะโยนทิ้ง นางเอกขอคืน แล้วโรยผงวิเศษลงบนภาพตราผนึก มีแสงวาบออกมาจากที่พื้นแวบเดียวก็หายไป ขณะเดียวกันก็มีมังกรสีเขียวขึ้นมาจากน้ำ นางเอกหันไปเห็นก็ตกใจจิกเกือบหลุด รีบวิ่งไปแอบหลังฝ่าบาท ฝ่าบาทต่อสู้กับมังกรได้รับบาดเจ็บ แต่แผลก็สมานตัวอย่างรวดเร็ว ส่วนนางเอกก็เอาแต่ยืนทื่อ ฝ่าบาทต้องบอกให้มาช่วยกันหน่อย นางเอกเลยใช้มีดที่อยู่ในมือแทงใส่มังกร ฝ่าบาทแทงซ้ำไปอีกที มันเลยกลับลงไปในน้ำ ขณะที่ฝ่าบาทกำลังด่านางเอกว่าซื่อบื้อ จนเกือบจะเอาชีวิตมาทิ้ง ลิ่งอิงกับเฟิงยิงก็ตามมาถึงพอดี แล้ว อี พี ที่ สิบสอง ก็จบลง ติดตามดาราจักรเจิดจรัส อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ